นิยายเรื่อง หลงเด็กเลี้ยง ประพันธ์โดย มงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดย พิรมรตี หากชื่นชอบนิยายเสียงช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของ อีบุ๊ก หรือหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมมมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม อี บี ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะแนะนำเรื่องนะคะ ชื่อตัวละคร ณัฐกร ภากรหรือปราด เป็นพระเอกของเรื่องนะคะ ส่วนนางเอกของเราชื่ออรนรินทร์ เจริญกรหรือเหมียว แล้วต่อไปก็จะเป็นสุพิชาคุณาการ หรือชาชา เป็นลูกติดแม่เลี้ยง มุตาภา คุณาการ หรือมุตา เป็นแม่เลี้ยง ไรวิน มิงเจริญทรัพย์ หรือวิน เป็นเพื่อนพระเอกนะคะ ทายาดา ต้องกิจพาณิชย์ หรือยาดา เป็นเพื่อนของนางเอกค่ะ คำโปรย เขาคืออาจารย์พิเศษ เธอคือนักศึกษา ถนนของเขาและเธอมันคนละเส้น แต่เขาดันจอดรถ แล้วก็เดินเข้ามาหา แล้วหลอกล่อให้ขึ้นเตียงกับเขาณัฐกรหรือภากร ชื่อเล่นว่าปราด หนุ่มวิศวกรระบบตำแหน่ง director ที่รับเป็นอาจารย์พิเศษในมหาวิทยาลัยของรัฐ แต่กลับตกหลุมรักนักศึกษาของตนเอง ที่เคยปฏิญาณไว้ว่าจะไม่เป็นสมภาร แต่เส้นมโนธรรม ดันขาดผึง เมื่อได้จูบแรกไปแบบบังเอิญ ออนนรินทร์เจริญกร หรือเหมียว นักศึกษาชั้นปีที่สี่ คณะอักษรศาสตร์เอกฝรั่งเศส ชีวิตเธอโดนสองแม่ลูกที่เข้ามาปอกลอกพ่อ จนสุดท้ายพอหัวใจวายกระทันหัน ทำให้นางมารสองคนนั้นขายทรัพย์สินที่ควรจะเป็นของเธอทิ้ง แล้วก็ไปเสวยสุข ปล่อยให้เธอดิ้นรนลำพัง จนเมื่อเธอได้รับรู้ว่า อาจารย์ปราบผู้นี้ทำให้ผู้หญิงหลายคนหมายปอง เป็นคนที่สุพิชาเพื่อนรักเพื่อนชั่ว ที่พรากความสุขของเธอไป ก็หมายปองเขาเช่นกัน เพื่อต้องการเอาชนะ เธอจึงยอมเป็นเด็กเลี้ยงของเขา